เช้าองค์หญิงก็ตัดหัวกระหม่อมฉันได้เลยกระหม่อมฉันไม่อยู่กวนใจองค์หญิงแล้วนะพะยะค่ะ
ไปได้แล้ว
รู้แล้ว สั่งเป็นหัวหน้าเชียว หญิงชันสุราพะยะค่ะ ไปแล้วนะ
ไปสิ รำคาญจริง
คุยยากจัง
เมื่อองค์หญิงไม่ต้อนรับบุญพาก็ต้องไปครับ เสียงเงียบไปแล้วครับสงสัยจะไปรถจักรยาน
เฮ้ย ไปจริงเหรอเนี่ย พูดเล่นนะเนี่ย ทำไมใจน้อยจังเล่า พูดนิดพูดหน่อย จะเป็นน้อยใจไปได้ ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้อะไรซะเลย ไม่รู้แล้วไงเล่าว่าเขาแอบชอบตั้งนานแล้ว
ไม่ชอบแล้ว
ศรรามนะศรราม ชีวิตนี้รู้เรื่องอะไรมั้งเนี่ย
จริงเหรอ
นี่
ขอชีวิตนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไหนบอกไปแล้วไง
ฮะ ถ้าไปแล้วจะรู้ได้ยังไงเรา ว่ามีคนก็แอบชอบเราอยู่
ห้า
อยากรู้แล้วรู้เรื่องแล้ว
ไม่จริง พูดไปงั้นน่ะ ยิ้มอะไรนักหนาเนี่ย
เอา มีความสุขนะพี่ยักษ์ค่ะ ไปไหมแก้วตาไปเที่ยวอยุธยาไม่เล่า
เสียงปรบมือครับพี่น้อง กราบขอบคุณครับ
เมืองโบราณกรุงเก่ามีเรื่องราวกล่าวขานหลวงพ่อมงคลบอกคิด
ที่ไหนอ่ะ
สถิตที่ในสถานไปเที่ยวงานฉลองพระเจ้าทองด้วยกัน
จริงนะ
เขาจัดงานทุกปี ไปเที่ยววัดท่าการงไหว้พระปิดทองกันไหมคนดี
พูดจริงหรือเปล่า พาไปด้วยนะ
ได้เลยไหมอะคะ
จริงหรือพี่จะพาไปเที่ยวอยุธยาบ้านพี่
จริงสิ
หลักฐานโบราณนานปี พาไปเที่ยวที่เถิดนา
ได้เลยเดี๋ยวพาไป
เที่ยววัดพุทธไทยสวรรค์
เดี๋ยวเป็นไกด์ให้
แวะงานวัดเชิงด้วยนะทำบุญไหว้พระ สักการะบูชาขอพึ่งบารมี
ศักดิ์สิทธิ์มากเลย
รวมอธิษฐานให้รักกันนานนับเดือนนับปี
จะเบื่อกันซะก่อนเลย
ไม่เบื่อดอก
จะไปแห่งไหน จะพาไปทุกทุกที่
จริงนะ
ไปไหว้ องค์เจดีย์ของแม่ศรีสุริโยไทย
ศักดิ์สิทธิ์นะ
ให้รักเราสุขล้นดลให้รักสดใส พาใจเราสองได้ครอบครองรักให้
ปากหวาน
นานแค่ไหนก็ตาม
สัญญา
จะพาแม่บางอ่อนกราบขอพรองค์ขาวองค์ดำ
ศักดิ์สิทธิ์นะรู้ไหม เราไป ด้วยกันไปเที่ยวที่งานทุ่งภูเขาทอง
ภูเขาทองเหรอ
เที่ยวทุ่งมะขามยอง
บ้าน
เป็นบ้านของศรรามอยากเห็นหน้าสักคน
รู้ด้วยเหรอ ต้องแอบชอบอยู่แน่ๆเลย
แฟนๆหลายคนฝากถามคงจะรอเรามีสาวๆเดินตามเจอศรรามช่วยบอกที
บอกว่าอะไร
ว่ามีสาวแอบปิ๊งเขาเสียแล้วสิ
จริงเหรอ
จริงมั้ง
คนไหนแล้ว
คนไหนอ่ะ
จะไปยังไหน จะพาไปทุกทุกที่ ไปไหว้ องค์เจดีย์ของแม่ชีสุริโยไทย
จริงนะ
ให้รักเราสุขล้น ดนให้รักสดใส พาใจเราสองได้ครอบครองรัก ให้นานแค่ไหนก็ตามจะพาแม่บังอ่อนกราบขอพรองค์ขาวองค์ดำ
พูดจริงปะเนี่ย สัญญานะ
อย่า
เราไปด้วยกันไปเที่ยวที่งานทุ่งภูเขาทองเที่ยวทุ่งมะขามหยองเป็นบ้านของศรรามอยากเห็นหน้าสักคน
ไปจริงหรือเปล่า พูดสองรอบแล้ว ไปไป
แฟนๆหลายคนฝากถามคงจะรอเรามีสาวๆเดินตาม
ชอบหรือเปล่า
เจอศรรามช่วยบอกที
บอกว่าอะไรจ๊ะ
ว่ามีสาวแอบปิ๊งเขา
จริงเหรอ
เสียแล้วสิ ตาหวานแสดงว่าเจ้าเล่ห์เจ้าชู้เนี่ย
ไม่เจ้าชู้หรอกเด็กวัดไม่มีใครชอบ
จริงนะ
มาสนุกสนานกันต่อครับพร้อม
เลย
เชื่อไม่ได้
ด้วยศิลปินฝ่ายหญิง ในทีมงานครับพี่น้อง
ยังคอยมาพาแต่ห่วงนั้น คิดถึง